สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาค่ะ มากินข้าวงายกับแม่พวงนะคะเด้อ เวลาเดิม 10 โมงกว่า มาเลยค่ะ มื้อนี้แม่พวงป่นเห็ดจ้ะ แดงน้ำแดงขันในป่นเห็ด ป่นเห็ดเฟียงแม่จ้ะ ผักหลายหลายจ้ะนี่ ผักหลายขนาดเลย อันนี้ผักแว่นแม่จ้ะ แล้วก็นี่แรดิช แล้วก็นี่บักเขือสีม่วง แล้วก็นี่ผักกระถินแก่บ้านเฮาแม่จ้ะ เป็นหน่วย แล้วนี่ อันนี้ผักกระโดนจ้ะนี่ นี่ผักกระโดน แล้วนี่สลัดจ้ะ ผักกระโดนแซ่บๆ ผักกระ เดี๋ยวผักบ้านนี่ผักแว่น ผักกระโดน โอ้ย มีแต่แซ่บ ผักกระถิน ป่นเห็ดก็แซ่บๆจ้ะ มาจ้ะ กินกับแม่พวงเด้อ อันผักชีหอมป้อมต้นหอมโรยหน้านะจ๊ะเนาะ เออ บังรถบ่เป็นหยังเนาะ ผักชีต้นหอมโรยหน้า มื้อนี้แม่พวงตำเห็ดฟาง คนภาคกลางก็เรียกน้ำพริกเห็ดฟางจ้ะ คนบ้านเฮาก็ว่าป่นเห็ดเฟียงจ้ะ นี่จ้ะเนาะ ป่นเห็ดจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินกับแม่พวงเด้อจ้ะเด้อ นี่กัน ขยับขยายกัน มาจ้ะ มากินข้าวกับแม่พวงนะคะ ป่นเห็ดเฟียง แซ่บ เฮ็ดยามใดก็แซ่บจ้ะ คุยคำใหญ่ๆนะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ ผักแว่นแหม เฮาเฮ็ดเองมันจั่งแซ่บจ้ะ สะตออีสาน <laughs> ตั้งเอง นี่ คุยคำใหญ่ๆสิจ้ะนี่ เอามันใหญ่ๆไปเลย ดู แซ่บหลาย ผักแว่น ผักกระโดนแม่งามหลาย มันสิผัดฝาดจ้ะ ผักกระโดนนี่ เผ็ดหลาย น้ำแดงจึ้งๆ อยู่ ป่นยามใดก็แซ่บ แม่พวงบ่ได้ใส่ปลาแดก นี่ปลาแดกน้ำบ้านเฮา เจ็บมือ ดอกใหญ่ๆ หวานคือเห็ดปวกไหมจ้ะ หวานหวาน แมวก็ฮ้อง <laughs> ดอกใหญ่ๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ฝนคือสิตก เป็นอากาศครึ้มๆ บ่ได้เอาช้อนมาซดน้ำเนาะ ซดน้ำป่น <laughs> แซ่บคัก ผักหลายอันหลายแนวล่ะพี่น้อง กินบ่เบิดดอก กินบ่ครบผัก เจ็บมือหยิบหยังบ่ค่อยติด ตายละ เผ็ดจริงๆ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย ขอโทษนะคะ เสียงดัง ซักผ้า เก็บอยู่ข้างฮั้วไหมจ๊ะ ตายแล้วเผ็ด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด หวานไฟแต่ว่านั่น เมนูโละตู้เย็น ผัก งามหายบ่ มันอยู่ลำปางก็ได้กินเด้ ผักกระโดน มันมีคนบ้านเฮามาอยู่ทางพี้ก็มีเพิ่นเก็บมาให้กินแม่จ้ะ ข้าวเบิดละจ้ะ กินไปจัดไป โอ้ย แซ่บแซ่บ แม่พวงดื่มมาช้อนมา เห็นนะจ๊ะเนาะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้วันนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วจ้ะเนาะ มาป่นเห็ดเฟืองกินสู่พี่สู่น้องจ้ะเนาะ ผักก็หลายหลายจ้ะ ผักหลายอีหลี บรรยายบ่หลักบ่ครบ มะเขือ ผักแว่น ผักกระถิน ผักกระโดน สลัดนะจ๊ะเนาะ แรดิช เยอะแยะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อย น้ำพริกเห็ดฟางค่ะ มากินให้พี่ให้น้องดูนะคะเนาะ ลำๆ แซ่บๆ ของบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ กินอีหยังก็แซ่บเป็นของบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ สำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ แม่พวงขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่พวงนะจ๊ะเนาะ สำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ